สวัสดีค่ะ มีเรื่องเศร้ามาเล่าให้ฟัง นี่เป็นน้องแมว ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไร แต่จะเรียกว่าน้องพบโชคไปก่อนค่ะ คงจำแมวที่ไม่มีเจ้าของอยู่เชิงเขา ใกล้ป่าเห็ดนะคะ ที่พวกเราเวลาไป upstate จะต้องเอาอาหารไปให้พวกเขาค่ะ ครั้งนี้ไปอ่ะเศร้าใจเลยค่ะ ไปเจอลูกแมวถูกหมากัดตายอยู่ในกล่องไส้ทะลักเลยนะคะ สามตัว ตัวไส้ทะลักแล้วอีกตัวหนึ่งน่ะ กระดูกตรงขาหน้าค่ะ หลุดออกจากข้อศอกเลยค่ะ ลองคิดดูสภาพลูกแมวตัวเล็กกว่านี้นะคะ น่าจะคนละท้อง พวกเราฝังทั้งหมดห้าตัว ตัวสีขาวไปเจออยู่บน มันจะเป็นคงจำได้ที่มันจะเป็นเหมือนกับอยู่หลังบ้านคน แล้วก็แมวไปนั่งอยู่บนหลังคาที่เขาทำเป็นหลังคาชั่วคราวไว้ค่ะ ตรงนั้นแหละ ตรงพื้นดินมองไปเป็นสีขาวๆ พอไปดูแล้วเป็นลูกแมว สีขาว น่าสงสารมากค่ะ ตัวยังอุ่นๆอยู่เลย พอตัวนั้นกล้าจับค่ะ เพราะว่าท้องเขายังปกติ พวกเราก็ช่วยกันฝังตัวสีขาว ก็ไปเดินหาเก็บดอกแดนเดไลออนนะคะ มาวางบนตัวแมวด้วย จากนั้นก็ฝังอีกสี่ตัวค่ะ ตัวหนึ่งตัวโตพอๆกับน้องพบโชคเนี่ย ตายอยู่อยู่บนพื้นดิน ใกล้ๆกับเหมือนมันเป็นไม้ที่เขาเอาเป็นทางขึ้นบันได เป็นชั้นเดียวบ้านอพาร์ตเมนต์เป็นสองชั้นนั้นแต่อยู่ชั้นล่างค่ะ ที่เจอ ส่วนลูกแมวสามตัวที่อยู่ในกล่องเลยบอกลูกบอกแม่ไม่กล้าจับนะ ลูกสาวค่ะ แต่ลูกสาวสวมถุงมือนะคะ ก็จับไปทีละตัวทีละตัวเอาไปวาง พอเห็นตัวที่กระดูกหลุดออกจากข้อศอก โอ้โหร้องไห้เลย น่าสงสารมากๆ พอฝังเสร็จรู้ไหมคะ พบโชคเนี่ยเดินออกมาตรงจุดที่ใกล้ๆกล่องแมวที่ตายนั่นแหละค่ะ แล้วบอกลูก ลูกแมว ลูกสาวรีบเดินไปอุ้มดีเขาไม่วิ่งหนี เขาเดินมากับตัวสีเทา คิดว่าตัวสีเทาเป็นแม่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าแมวสีเทาน่ะเป็นแมวแม่ลูกอ่อน เพราะว่าเราไปนั้นเพิ่งจะสามอาทิตย์นะคะ สามครั้ง อาทิตย์ละครั้ง เห็นเขายืนอยู่กับตัวสีเทาเลยรู้ว่าต้องเป็นลูกของตัวสีเทา เดี๋ยวจะจับให้ดูค่ะ เขาจะหลับดูสิ น้องจ๋า น้อง ไหนดูหน้าสิลูก นี่ดูนี่พุงพบโชค นี่ นี่หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปลูก เขาไม่ชอบนอนตรงนี้ อ่ะนอนตรงนี้ลูก นุ่ม เออ น้องนอนตรงนี้นะครับ กลางคืนเขาจะนอนอยู่ในนี้ ตามลำพัง เออ เพราะว่า เรามีแมวใหญ่อีกสองตัว แล้วก็มีหมาค่ะ ไม่ไว้ใจ กินนมผง แล้วก็กินนมที่เป็นนมน้ำนะคะ กินสองแบบกินเก่งด้วยนะ อ่ะนอนซะลูก เขาชอบค่ะ ฝึกให้ถ่ายในกระบะทราย ดูเขาเล่นสิ กระจุยนู่นก็ของเล่นเขา คอกนี้เป็นคอกของลิทวันนะคะ แต่ลิทวันจากไปแล้ว ก็เลยใช้ขังพบโชคไปก่อน ไม่พบพบโชคใหม่อีกครั้งนะครับ พบโชคฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่าน